โอ้อาหารมาแล้วครับ โอ้โหครับไปทางนู้นแล้วครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ โอ้เชียร์กันสะใจ ยังไงต่อครับ อ๋อมันไปเข้าตรงนู้นแล้วครับ อ๋อครับมันแพ้ชนะกันไปแล้วครับไม่รู้ครับมันชนะตรงนู้นครับ ผมคิดว่าเข้าเส้นชัยตรงนี้ครับ ก็ไม่รู้ใครชนะครับก็ต้องดูสกอร์มั้ง โอ้ โอ้เขารับเงินกันเลย อ๋อครับหมายถึงว่าใครที่แทงแล้วได้เขาก็รับเงินนะครับ น่าจะไม่ใช่รับเงินนะเขาเขาน่าจะพนันกันนะฮะแล้วก็ตอนข้างบนนี่เขาก็ว่าเดินขึ้นไปเหมือนกับไปรับเงินอะไรสักอย่างนะครับเขาเฮฮากันครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับท่านกำลังเที่ยวสะใจอยู่กับผม MrHotsia นะครับเที่ยวสะใจครับก็เป็นการแข่งหมานะครับ เดี๋ยวลองดูว่าคู่ต่อไปจะเป็นไงบ้างครับ